ห้าคำพูดนะคะที่จะดึงดูดเงินเข้ามาตลอดเวลา ทุกเวลาทุกขณะจิตนะคะ ข้อแรกที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าคุณต้อง feeling กับเงิน แบบว่ารักเงิน คุณต้องรู้สึกว่าเงินเป็นที่รักของคุณ คุณ happy กับเรื่องเงิน คุณไม่มีเรื่องราวใดๆที่คุณคิดลบกับเงิน ข้อหนึ่งก็คือฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน ข้อที่สองนะคะ ชีวิตเรามันต้องมีอะไรง่ายๆ เงินเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆ นี่คือคำพูดที่เมย์พูดบ่อยมาก และมันก็เป็นจริงตามนั้น หรือแม้กระทั่งใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ เงินหาง่ายมาก เงินหาง่ายมากเธอ เงินหาง่ายมากเลย ยุคนี้เงินหาง่าย พูดจนเชื่อ เชื่อจนรู้สึก ข้อที่สามนะคะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินสิต้องบูชาฉัน ฉันไม่ใช่บูชาเงิน เงินต้องบูชาฉัน ข้อที่สี่นะคะ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สัมผัสแห่งไมดัสนะคะ สัมผัสอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ข้อที่ห้านะคะ เงินคือเพื่อนแท้ของฉัน Money is best friend จริงๆแล้วเนี่ย เบื้องหลัง affirmation นะคะ ที่เราพูดออกไป เบื้องหลังของมันก็คือ คุณ feel good กับเงิน คุณรู้สึกรักเงิน คุณรู้สึกดีกับเงิน คุณรู้สึกมี passion คุณรู้สึกเงินเป็นเนื้อเดียวกันกับคุณ คุณรู้สึกสัมผัสถึงจิตวิญญาณของการเงินที่งดงาม นี่แหละค่ะ เงินจะหลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าคุณสัมผัสถึงสิ่งนี้ แต่ถ้าคุณอยากได้ชุดข้อมูลที่ทำให้คุณจูนกับจิตวิญญาณกับการเงินได้ดีมากขึ้น LADYMAY แนะนำในคลาสที่ชื่อว่า Manifest จิตเสกเงินล้านค่ะ คุณสามารถดึงดูดเงินได้โดยที่คุณไม่ต้องทำงาน คุณสามารถดึงดูดเงินได้แบบง่ายๆสบายๆค่ะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ
ชอบไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม LADYMAY Divinus นะคะ ครูสอนให้คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งในระดับจิตนะคะ สอนให้คุณมั่งคั่งในทุกๆด้านในเรื่องของ mindset ความคิดในเรื่องการเงินค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ